เอาล่ะทุกคนเราจะมาต่อให้ใหม่เนาะหลังจากที่แอดหายตัวไปนาน แอดขอโทษนะคะว่าแบบ แอดแบบ ขี้เกียจอะอืม เราเลยขี้เกียจทำอะเอาเราไปต่อกัน ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่ยี่สิบ คุณครูคะ เคาเตส เรโนเป็นคนยังไงเหรอคะ อืม เคาเตส เรโน ลุงจ้างคุณครูสอนพิเศษมาแค่สองคนนี่ แต่ทำไม ก็ผมได้ยินมาว่าคุณหนูอ่านหนังสือได้ก่อนอื่นลองอ่านหนังสือเล่มเล่มนี้ มาเองก่อนนะครับ ถ้ามีเรื่องไหนที่ไม่เข้าใจมาถามได้ทุกเมื่อเลยนะครับ หนึ่ง ทดสอบระดับลูกสาวของนายจ้าง สอง ตำหนิลูกสาวของนายจ้าง คุณหนู ต้อง เติมเต็มในส่วนที่ขาดให้ได้ค่ะ ดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้สอนคุณหนูนะคะ ลุงก็เก่งเหมือนกันนะ ทำไมเอาแต่เลือดคน เลือกเอาคนแบบนี้มาอยู่ข้างๆลูกสาวอยู่ได้ ไม่รู้จะพูดอะไร ทำไม ได้แค่หัวเราะ โชคดีที่คุณครูสอนอาเรีย ยัง ยึดมั่นในหน้าที่ของการเป็นครูสอนพิเศษ ในตอนแรกฉันอ่านหนังสือที่คุณครูอา เรียอาเนีย ให้มาแล้วเมื่อฉันมีคำถามเขาก็จะตอบคำถามนั้นให้เขาจะทบทวนและถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะรู้สึกพอใจที่อธิบายให้ฉัน ได้เข้าใจ ในบางจุดที่ฉันยังติดอยู่ ตั้งแต่นั้นมา ท่าทางของครูก็ค่อยๆเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อย ส่วนในส่วนที่ยังไม่ได้อ่านให้ก่อน แล้วก็ถามว่าคิดอย่างไรกับเรื่องพวกนั้น คุณภาพและความยากของชั้นเรียนดีขึ้นอย่างมาก บางครั้งอย่างเช่นวันนี้ ในระหว่างที่เรากินข้าวหรือขนม ก็มักจะพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน กระผมจำได้ครับ ชื่อที่กระผมจำได้คือ เคเลน่า เมเลโอคา เคาเตส เมเลโอคา เป็นตระกูลขุนนางที่มีชื่อเสียงมากพอที่จะมีคฤหาสน์ในวังหลวง แต่ว่าต้นกำเนิดมาจากทาง ตอนกลางซึ่งแตกต่างจากตระกูลขุนนางชนชั้นสูงอื่นๆ เขาจึงได้มี อิทธิพลมากนักในทางเหนือครับ ตระกูลขุนนางชนชั้นสูง หมายถึงตระกูลบอเรโอทิส ตระกูลที่ปกป้องรักษาดินแดนทางเหนือมาตั้งแต่แรก หากย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ตระกูลขุนนางชนชั้นสูงส่วนใหญ่มีเชื้อสายมาจากตระกูลบอเรโอทิส แต่ว่ามีคนที่เกิดมาพร้อมกับมีเสี้ยวของพยัคฆ์ร้ายน้อยมากครับ คือคนที่เหมือนกับเรจีน่า รึเปล่า แล้วก็เลดี้เมเลโอคา คนนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคม และเป็นคนที่ชอบความร้ายเอาไว้ซ่อนความร้ายเอาไว้ เธอเป็นคนเก่งในการเล่นกับคนโดยใช้คำพูด ในคำพูดซึ่งสมกับคำพูดห่วงใยของเธอมักจะมีคำตำหนิและคำดูถูกเยื่อนยากอยู่เสมอ คำพูดเหล่านั้นซุกซ่อนอยู่เมื่อเหมือนกับงู ในหัวใจที่บาดเจ็บเพราะคำพูดมักจะรักษาให้หายได้ยาก จัง เธอทำแบบนั้นแล้วเหรอครับ อืม ประมาณสามครั้งได้ คุณหนูคล้ายกับท่านดยุก จึงน่าเคารพและสงบงาม สง่างามค่ะ <laughs> สง่าสง่างามมากค่ะ ถึงอย่างนั้นคุณหนูต้องเติมเต็มในส่วนที่ขาดไปมากค่ะ คาบเรียนสำหรับแรก เธอเอาแต่เย้าแย้งฉันที่เป็นลูกนอกสมรส คุณหนูต้องพยายามให้มากกว่านี้เพื่อที่เพื่อที่เพื่อที่จะได้ตอบแทนบุญคุณที่ท่านดยุกพาคุณหนูมาค่ะ เธอแกล้งทำเป็นเบือหน้าหนีแล้วไหลตาสายตามองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า เธอเอาแต่พูดประชดประชันว่าฉันโชคดีที่ถูกท่านดยุกเก็บมาเลี้ยง คาบสัปดาห์ที่สาม มันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะขยับนิสัยที่ติดตัวมาเป็นเวลานานออกไปสินะคะ ในวันสุดท้ายที่ได้พบกับได้พบกันแต่เธอก็ยังเมินเฉยใส่ฉันแล้วบอกว่าชาติกำเนิดต่อยต่ำมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ลุงเห็นอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ย ไหนบอกว่าไม่ได้โง่และไม่ได้ซื่อบื้อไง อื ถึงจะไม่รู้สึกอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยก็ตามค่ะ โอ้โห แต่เคาน์เตสเรโนอุตส่าห์อ่วมอ้อขอให้ค่าเธอขนาดนั้นแล้ว เอ่อ ฉันควรจะรับฟังเธอหน่อยไม่ใช่เหรอคะ ถ้าคุณลุงกลับมาจะฟ้องให้หมดเลย พยัคฆ์ทมิฬแห่งดินแดนทางเหนือ แม้ว่าจะยังเด็ก แต่ด้านที่โหดร้ายและไร้ความปรานีของเธอก็คล้ายกับเฟลิโอมาก พยัคฆ์ทมิฬตัวน้อยกำลังมอบร่างกายให้ต่ำลงเพื่อรอคอย หลังจากที่ยกร่างที่กำลังหมอบอยู่นั้นขึ้นมา ก็ถึงช่วงเวลาที่จะเผยให้เห็นเขี้ยวที่ซ่อนอยู่ ตระกูลเคาเลโดคงถึงคราวจบลงแล้วสินะ เตียงนอน เตียงนอนไม่มีตรงไหนที่ไม่สบายใช่ไหมคะ อืม <laughs> ถ้าหากว่ามีอะไรให้รับใช้สั่นกระดิ่งได้เลยนะคะ เข้าใจแล้ว โอนี ฝันดีนะ คุณหนูราตรีสวัสดิ์นะคะ หนึ่ง สอง สาม หกสิบเก้า เจ็ดสิบอัน ลูกกอล์ฟที่ลุงให้ตอนที่ต้องทำตัวน่ารักพอมาลองนับดูแล้วมีจำนวนมากกว่าวันที่ฉันอยู่ในคฤหาสน์ ลุงมาช้ามากเลยนะ วันหนึ่งฉันลืมตาขึ้นมากลายเป็นเพียงเด็กกำพร้าที่ตัวผอมบาง โชคดีที่ได้พบกับตัวเอกในนิยายและกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของเขา ได้กลายเป็นคุณหนูตระกูลขุนนางผู้สูงศักดิ์ที่ได้รับการปฏิบัติอย่างสูงส่ง ทุกอย่างเป็นเหมือนฝัน ถ้ารีบกลับมาก็คงจะดี <sighs> แล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่มีคาบเรียนมารยาท <laughs> คือเนี่ยแบบขอโทษนะคนที่แบบมันเป็นที่ภาคไหนแบบมันขัดข้องอะเออแล้วก็แบบมีภาคน้ำก็แล้วก็อ่านแบบอ่านไม่ไม่แบบไม่เก่งเท่าไหร่เออแบบนั้นแหละเออทีแรกก็นึกว่าเออเจ้าหนูน้อยอ่ะไม่ใช่คนต่างต่างโลกก็นึกว่าเขาเป็นคนแบบที่มาเกิดใหม่อย่างนั้นอย่างนี้นึกไปถึงต่างโลกเนาะโอ้บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อให้ใหม่เด้อ